สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมฮะ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลยฝากพี่ๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีงานน่ารักน่ารักชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอทับทิมตุ้งติ้งทัวมาลีนประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 42.34 กรัมประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็ตุ้งติ้งเนี่ยจะเป็นทัวมาลีนฮะ ประดับเพชร 134 เม็ด รวม 3.10 กะรัต ความยาวสร้อย 15.5 นิ้ว ราคาขายสุดคุ้มมากๆ 135,000 บาท คุ้มอย่างที่สุดเลยสำหรับตัวชิ้นงานนี้นะครับ สายสร้อยเนี่ยเขาจะทำขึ้นรูปออกมามีดีไซน์ที่เก๋มากๆเลย จะทำเป็นสายเพชรนะครับ แล้วก็ถูกตัดด้วย ตัวสายทับทิมทำเป็นลายสานแบบนี้ ทับทิมพม่าสีชมพูหวานฉ่ำ แล้วก็เพิ่มความหวานไปอีกด้วยการใช้ทูมาลีนนะครับ เจียระไนรูปหยดน้ำแล้วก็ทำเป็นตุ้งติ้งงานหวานๆแบบนี้ไม่ว่าพี่ๆจะหยิบมาใช้นะครับ ในงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้พี่ๆดูโดดเด่น ดูหวานลงตัวแน่นอน ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็คุณภาพดีมากๆเลย ขนาดของหน้าสร้อยนะครับ จะได้หน้ากว้างประมาณนี้ ขนาดกำลังโชว์สร้อยสวยเลยเห็นไหมครับ สวยจริงๆ แล้วก็ดีไซน์แบบนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่ ไม่เหมือนใครไม่จำเจแน่นอนสำหรับพี่ๆที่รักในงานจิวเวลรี่นะครับ แล้วก็ชอบงานที่มีดีไซน์เก๋ๆมาในราคาที่สุดคุ้มต้นว่า สร้อยคอที่เป็นตุ้งติ้งแบบนี้นะครับ น่าจะตอบโจทย์ 1 ราคาดี 2 ดีไซน์สวยและ 3 งานสวยครับ CF ได้เลยครับ แหวนมรกตโคลอมเบียประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นแพลทินัม PT 900 น้ำหนักรวม 10.36 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ ขนาดถึง 1.60 กะรัต ประดับเพชร 14 เม็ด รวม 41 ตัง ขนาดแหวน 55 ราคาขายสุดคุ้มอีกแล้ว 35,500 บาท ถือได้ว่าเป็นงานมรกตโคลอมเบียนะครับ ที่น่าซื้อหนึ่งเลยได้มรกตเม็ดค่อนข้างเห็นชัดนะฮะ แล้วก็ตัวเรือนมาดีไซน์แบบเรียบโก้ดูดี ใช้งานได้จริง ใส่ได้ติดนิ้ว ใช้งานได้ในทุกๆโอกาสทุกๆวันแน่นอนครับ ส่วนเพชรที่ประดับเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟประกายดีแบบนี้เลย อันนี้คือชิ้นงานเวลาโดนแสงไฟนะครับ เห็นไหมฮะ สีของมรกตมีออร่าแล้วก็เพชรเนี่ยถูกฉายออกมาได้อย่างแวววาวลงตัวมากๆเลย ขนาดของหน้าแหวนนะครับก็กำลังสวย ขนาดหน้าแหวนกำลังดีแบบนี้นะครับ ดีไซน์เก๋ๆแบบนี้ก็คือเป็นดีไซน์ที่พี่ๆหลายท่านชอบนะครับ ชอบงานแบบเรียบโก้ ซื้อแล้วได้ใช้บ่อยๆ ไม่เวอร์จนเกินไปวงนี้น่าจะตอบโจทย์ CF ได้เลยครับ แหวนผีเสื้อประดับ sapphire หลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็น Platinum PT 750 น้ำหนักรวม 7.32 กรัม ประดับด้วย sapphire หลากสีนะครับ ขนาดแหวน 55 ราคาขาย 18,900 บาท ชิ้นงานแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็เน้นดีไซน์ที่ใช้งานได้จริง ตัวชิ้นงานนะครับจะถูกออกแบบมาทำเป็นผีเสื้อนะครับ ขึ้นรูปจากการนำอัญมณีนะครับเป็น sapphire เนื้อแข็งหลากสีเนี่ยมาประดับประดาแล้วก็ขึ้นรูปเป็นผีเสื้อครับ อยู่บนตัวเรือนที่เป็นตัวเรือนแบบเรียบๆ ตัวเรือนของเขาจะคล้ายๆแหวนปลอกมีดนะครับ แล้วก็จะนำผีเสื้อเนี่ยมาเกาะอยู่ด้านบน แหวนแบบนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ใช้งานได้บ่อยๆครับ แล้วก็ความสวยเนี่ยอยู่ที่ตัวพลอย โชว์พลอยได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินฮะ ประกายแล้วก็ไฟของตัวอัญมณีนะครับ ถูกสาดส่องออกมาเนี่ยได้อย่างลงตัว เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานน่ารักน่ารัก แล้วก็มาในราคาที่จับต้องได้ ถ้าพี่ๆนะคะเป็นคนรักงานพลอยอยู่แล้ว กด CF กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ แหวนไพลินสตาร์ดิบประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 31.62 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินสตาร์ดิบนะครับ เม็ดใหญ่ถึง 36 กะรัตเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 2.31 กะรัต ขนาดแหวน 52 ราคาขายนะครับ 250,000 บาท วงนี้นะครับเป็นงานที่เรียกได้ว่าเหมาะกับการใช้งานนะฮะ แล้วก็การสะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเขาจะโชว์ตัวไพลินนะครับ เป็นไพลินไทยหลังเบี้ยนะครับ แล้วก็เป็นไพลินสตาร์ดิบด้วย ก็คือสวยแบบธรรมชาติ ไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆนะครับ ได้เม็ดใหญ่จริงๆ ตัวสตาร์เวลาโดนแสงไฟเนี่ยก็ ชัดเจนนะครับ ถูกสาดออกมาแล้วก็จะมีเหลือบแบบนี้เลย สวยลงตัวเหมาะกับการเก็บสะสมมากๆ ส่วนตัวเรือนครับ ตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ในสภาพดี ตัวเรือนแข็งแรงนะครับ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ส่วนตัวเรือนเขาก็จะทำเป็นทรงที่ยกชูตัวพลอยด้านบนเนี่ยให้เด่นแล้วก็ตระการตามากยิ่งขึ้น ชิ้นงานแบบนี้เป็นการซื้อพลอยสะสมพลอยอย่างแท้จริงครับ เนี่ยฮะ เม็ดใหญ่ 30 กว่ากะรัตพี่ๆดูสิครับ ใหญ่จริงๆสำหรับแหวนแบบนี้นะครับ ก็คือใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว พี่ๆที่รักในงานพลอยนะคะหรือสะสมพลอยเม็ดใหญ่ๆต้นว่าเม็ดนี้คุ้มนะครับได้ไพลินไทยเป็นไพลินสตาร์ดิบนะครับเม็ดใหญ่ๆ30กว่ากะรัตราคานี้ก็ถือว่าดีงาม CF ได้เลยครับ จี้ครุฑลงยากรอบเพชรนะครับกรอบทองคำ 75% ประดับด้วยองค์ครุฑเนื้อทองคำลงยาน้ำหนักรวมทั้งองค์อยู่ที่ 9.97 กรัมประดับเพชร 19 เม็ดรวม 39 ตังค์หน้ากว้างนะครับ 2.4 คูณ 3.3 เซนติเมตรราคาบูชา 37,500 บาทวัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับงานสวยแล้วก็มาในสภาพที่ดีองค์ครุฑเนื้อทองคำนะครับจะทำแบบลงยาประทับแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำแล้วก็กรอบนะฮะกรอบทองเนี่ยจะถูก ประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟสภาพของกรอบมาในสภาพที่ดีแล้วก็ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ไม่แตกร่อนครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดกันขนาดเวลาใส่ขึ้นคอก็จะได้ ขนาดหน้ากว้างนะครับขององค์ครุฑประมาณนี้ก็บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงขนาดกำลังสวยใส่บูชาใส่ติดคอในชีวิตประจำวันได้เลย CF กันเข้ามาได้เลยครับ แหวนปลอกเพชรครึ่งหน้านะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.49 กรัมประดับด้วยเพชรนะฮะ143 เม็ดรวม 2 กะรัตขนาดแหวนอยู่ที่ 57 ราคาขายเพียง 49,500 บาท เป็นแหวนที่ ใส่แล้วนะครับเรียบโก้ดูดีแล้วก็ราคาสุดคุ้มราคาเนี่ยดีงามมากๆดูน้ำดูไฟดูประกายของเพชรสิครับเวลาโดนแสงไฟเนี่ยถูกสาดส่องออกมาได้ระยิบระยับแล้วก็สวยงามมากๆเลยส่วนตัวเรือนนะครับตัวเรือนมาในสภาพดีแหวนแบบนี้นะครับก็คือใช้งานได้กับทุกๆโอกาสไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งการใส่ทำงานเนี่ยก็ทำให้เราดูภูมิฐานขึ้นอย่างมากเลยสำหรับแหวนแบบนี้ พี่ๆนะครับที่รักงานจิวเวลรี่ชอบงานที่ดีไซน์ที่เราใช้งานได้บ่อยๆนะครับวงนี้น่าพิจารณามากๆเลยนอกจากตัวเรือนที่เรียบโก้ดูดีแบบนี้แล้วนะครับ ราคาเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่าราคาเนี่ยก็ดีงามมากๆเลยพี่ๆนะครับที่ กำลังมองหาซื้อแหวนสักวงหนึ่งแหวนเพชรสักวงหนึ่งนะครับที่ซื้อแล้วเนี่ยขอใช้งานได้บ่อยๆใส่ออกงานได้ใส่ติดนิ้วได้วงนี้เป็นตัวเลือกดีๆของพี่ๆแน่นอน CF ได้เลยครับ สร้อยข้อมือเขียวส่องแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 22.32 กรัม ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ความยาวสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตร ราคาขาย 49,900 บาท ดีงามอีกแล้วสำหรับชิ้นงานสร้อยข้อมือเขียว2ชิ้นนี้นะครับ ได้ความเก่าของชิ้นงานเก่าแท้ๆเลย แล้วก็ได้ความแข็งแรงนะฮะ ตัวเรือนเนี่ยมาในสภาพดีไม่บุบบี้ สายของเขาจะทำเหมือนสายเลสนะครับ แน่นหนาแล้วก็ใช้ทองเยอะ น้ำหนักดี ส่วนตัว พลอยนะครับที่เป็นเขียวส่องเนี่ยจะเป็นเฉดสีประมาณนี้เลย สีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ได้เม็ดใหญ่ เฉดสีแบบนี้ก็ดูดีแล้วก็ดู น่าค้นหานะครับ เวลาใส่เนี่ยดูดีมากๆ สำหรับพี่ๆนะครับที่รักงานเขียวส่องอยู่แล้วนะครับ หรือสะสมงานพลอยเนี่ย เส้นนี้อยากจะให้พี่ๆพิจารณานะครับ เพราะว่าเป็นชิ้นงานเก่าด้วย ราคาดีแล้วก็ได้เม็ดใหญ่ ดูสิครับ นี่ เห็นสายไหมครับ สายแข็งแรงมากๆ แล้วก็เม็ดใหญ่จริงๆ มองระยะไกลยังเห็นเขียวส่องเป็นเม็ดๆออกมาแบบนี้เลย สีของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ดูดีแล้วก็ใช้งานได้กับหลายๆโอกาส กด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ชอบชิ้นไหนถูกใจชิ้นไหนสามารถที่จะสั่งซื้อชิ้นนั้นเข้ามาที่ ไลน์ ID นะครับ @boonpitak @boonpitak มีตัว @ นำหน้าก่อนพิมพ์มาได้เลยนะฮะหลังจากนั้นแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาสั่งซื้อทางไลน์นี้ได้เลยครับวันนี้ต้นกับนิกนะฮะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตในช่วงภาคบ่ายถ้าพี่ๆไม่ได้ไปไหนรอรับชมไว้ได้เลยแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย